จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณพวรรณ์คะ สวัสดีค่ะคุณพวรรณ์คะ
ฮัลโหล
ค่ะคุณพวรรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนิชิลาค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้ทิศทางราคาทองคำเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราก็จะเห็นว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ทองเนี่ยย่อลงมาเพราะว่า Nonfarm Payroll มีการจ้างงานเพิ่มด้วยปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ แต่ตอนนี้เราเห็นว่ามันมีการ rebound กลับมาหลักๆ ก็อาจจะเป็นผลที่วันเสาร์มีการประกาศออกมาของอิหร่านว่าเอ่อจะมีมาตรการในการซ้อมรบ ซึ่งถ้าตรงนี้ออกมาเนี่ยมันก็หมายถึงว่ามันอาจจะมีปัญหาทางด้านการเมืองในอนาคตที่จะเกิดขึ้น น้ำมันก็มีการปรับตัวขึ้น ทองคำก็เลยปรับตัวขึ้นตามน้ำมันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นก็ยังมีอยู่
ค่ะ
แต่แนวต้านเราให้ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เป็นต้านแรกสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นต้านอาทิตย์เนี่ยเรามองที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เป็นไฮเดิมที่เพิ่งเพิ่งผ่านมา ถ้าสามารถ break out ก็จะไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่วันศุกร์วันพฤหัสเนี่ย อี ซี บี จะมีการประชุมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีนโยบายดีๆที่เข้ามา support ทางช่วงยุโรป ถ้าข่าวอันนี้รับออกมาก็มีจะมีโอกาสที่จะย่อ เพราะฉะนั้นแนวรับเราก็มองไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เป็นแนวรับของอาทิตย์ แต่ถ้าแนวรับวันนี้เรามองกันอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นักลงทุนที่ถือครองทองคำอยู่น่าจะถือไว้ก่อนหรือว่าจะทำยังไงดีบ้างคะคุณพวรรณ์คะ
คือถ้ามีกำไรดิฉันก็แนะนำว่ารอเอ่อแถวเอ่อสี่ห้าแถวนั้นก็น่าจะปล่อยออกทำกำไรไปหนึ่งช็อตก่อน เพราะว่าโอกาสที่จะย่อมี
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่ายังไม่มีกำไรก็ถือไปก่อนได้ ถ้าช่วงนี้เอ่อทองคำย่อก็ทยอยสะสมได้ เพราะโอกาสที่จะไปต่อมีค่ะ
ค่ะ
ข่าวที่จะเป็นลบกับทองคำมีมากกว่าข่าวที่จะเป็นบวกกับทองคำค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณพวรรณ์คะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ